สวัสดีครับเพื่อนที่รักทุกท่านพบกับผมคุณปู่บ้านสวนชลิดาสวนผสมรสกลมกล่อมบนพื้นที่สามไร่ครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการ ตัดเอากล้วยน้ำว้าลงนะครับซึ่งเขาจะมีลำต้นใหญ่และก็สูงมากนะครับส่วนเครือนั้นมีเครืออยู่สิบหวีนะครับหนักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลนะครับก่อนอื่นเราไปกางบันไดไว้ใกล้ๆกับลำต้นครับ และจากนั้นก็ฟันลำต้นนะครับเข้าไปที่ครึ่งแกนกลางนะครับ ให้ ย้ายขาดนะครับแล้วก็ค่อยโน้มนะครับโน้มลำต้นมาให้มาพิงกับบันไดก่อนนะครับ ถ้ายังสูงอยู่แล้วก็ทอนบันไดถอยออกมาครับเพื่อให้เขาให้เครือต่ำลงมาต่ำลงมาเพื่อให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ วิธีนี้สามารถจะทำงานได้คนเดียวเลยนะครับ จากนั้นก็จะตัด ทั้งเครือเลยก็ได้นะครับแต่ผม กลัวจะช้ำนะครับก็เลยใช้วิธีชำแหละเลยครับชำแหละออกทีละหวีทีละหวีนะครับแล้วค่อยลำเลียงลงตะกร้านะครับหรืออาจจะ เอามาบ่มยังไงนี่ก็เคลื่อนย้ายอีกทีหนึ่งครับวิธีนี้จะสะดวกมากเลยนะครับสำหรับการทำงานคนเดียวนะครับ เห็นไหมครับผมก็สามารถทำได้เลยนะครับขอบคุณทุกการกดติดตามกดแชร์กดไลค์และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ